ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันอมรัตน์โชคปมิตต์กุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะท่านประธานคะดิฉันเป็นตัวแทนรับมอบหนังสือนะคะร้องเรียนอันนี้นะคะจากกลุ่มเครือข่ายจะนะรักถิ่นเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ พวกเขานะคะเดินทางเกือบพันกิโลจากสงขลาเข้ามานั่งรอทวงคืนสัญญานะคะที่ให้ไว้กับพวกเขาเมื่อเดือนธันวาปีก่อนจากนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองค่ะ นั่นคือสัญญาว่าจะยุติการดำเนินการโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะนะคะ พวกเขาไม่ทราบหรอกค่ะว่ามีการขบเหลี่ยมกันทางการเมืองระหว่างรัฐมนตรีช่วยเกษตรคุณธรรมนัสกับท่านนายกรัฐมนตรีอย่างไรบ้างพวกเขารู้สึกว่าพวกพวกท่านคือคณะรัฐมนตรีคือรัฐบาลที่จะต้องมีหน้าที่แก้ปัญหาให้พวกเขาค่ะ ท่านท่านประธานคะทำไมเขาถึงต้องเลือกมาหานายกเพราะว่านายกเป็นประธานของสอบตนะคะหรือศูนย์บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเป็นประธานของสอบตซึ่งเป็นผู้ดำเนินการโครงการนี้และท่านนายกรัฐมนตรีขอสไลด์ด้วยค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรียังเป็นผู้ลงนามนะคะในคำสั่งที่ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนหาข้อเท็จจริง ในเดือนมกราคมปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับโครงการไม่ชอบมาพากลของนิคมอุตสาหกรรมจะนะด้วยค่ะเพราะฉะนั้นท่านจะปัดความรับผิดชอบเป็นของคนอื่นไปไม่ได้นะคะท่านประธานคะเมื่อวันที่หกธันวาคมเอ่อหกที่ผ่านมานะคะหกธันวามีการสลายการชุมนุมอย่างโหดร้ายนะคะกับสตรีส่วนใหญ่ที่เป็นชาวมุสลิมสูงวัยเป็นพี่น้องชาวจะนะที่มาชุมนุมโดยสงบสันติค่ะแต่การใช้กำลังนะคะที่รุนแรงเข้าสลายการชุมนุมผิดทั้งหลักสากลและก็ผิดทั้งหลักการเป็นมนุษย์ด้วยนะคะรวมทั้งได้มีการปิดกั้นคุกคามเสรีภาพสื่อมวลชนด้วยค่ะโดยการใช้โล่นะคะของคอฟอกั้นไม่ให้กล้องถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอได้และยังมีการใช้ไฟฉายส่องใส่หน้าสื่อมวลชนไม่ให้บันทึกภาพขณะที่คอฟอกำลังจับกลุ่มกลุ่มพี่น้องจะนะนะคะท่านประธานคะรัฐบาลนี้ใช้วิธีนี้มานานแล้วค่ะเสียชีพอย่าเสียสัตว์นั่นเขาใช้เรียกลูกเสือนะคะแต่ประเภทที่ไม่เคยรักษารักษาสัจจวาจาที่ให้ไว้กับประชาชนเขาเรียกว่าลูกหมาค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ
ก็ถ้อยคำขอเตือนเลยนะไม่เหมาะครับ ไม่ให้สอนนะครับแต่ว่าไม่เหมาะครับ
ไม่เหมาะลูกหมาไม่น่ารักยังไงคะท่านประธาน
ต่อไป ภาคภูมิบุญประมุข